สวัสดีนะคะ วันนี้ลูกเกษตรลุยสวนนะคะ จะพามาลุยสวนทุเรียน ที่อายุน่าจะประมาณ 5-6 5 ปีเข้า 6 ปีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือหน้าฝนมันก็เลยเป็นหญ้าค่อนข้างรกนะคะ แล้วส่วนนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้าตามร่องนะคะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 3 ไร่นะคะ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไปเหลืองเต็มพื้นที่แล้วตอนนี้ค่ะ เขาก็ได้ทำการตัดหญ้าตรงโคนต้นนะคะ ซึ่งการตัดหญ้าเนี่ยปกติเราน่าจะทำกันอยู่แล้วนะคะ พี่ๆก็น่าทำกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ คือตอนนี้เกษตรกรรุ่นใหม่ อย่างเราๆเนาะเขาก็จะไม่เอาหญ้าออกทั้งหมด ก็คือแค่ประมาณการตัดหญ้าก็ได้ การเกี่ยวหญ้าออกให้มันสั้นที่สุดก็ได้นะคะ แต่ก็มีความเห็นอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ว่าการถากหญ้าออกนะคะ อันนี้ใช้คำว่าถางหญ้าออก โดยใช้จอบ มันจะมีผลอะไรไหมนะคะ กับการทำทุเรียนในรุ่นปีถัดไปนะคะ เนี่ย คืออันนี้ให้ดูของจริงเลยนะคะ เพราะว่า คือให้เอาเขาจะถากหญ้าออก ให้พอดีกับรอบทรงพุ่มเนาะ แล้วตอนนี้เรามันอยากรู้ว่าไอ้การถากหญ้าออกแบบเนี้ยกับแถวเนี้ยที่เอาแค่หญ้าสั้นๆออก ให้มันสั้นที่สุด มันไม่ถึงกับถากหญ้าเนาะ มันจะมีผลกับทุเรียนอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนแหละก็คือพี่ๆอาจจะเห็นว่ามันเป็นการโดนรากของทุเรียนแน่นอน แต่นี่แหละมันก็คือข้อสงสัยว่า เราสามารถถากหญ้าได้ไหม แล้วเห็นดูรากทุเรียนลอยขึ้นมาเต็มเลย ซึ่งปกติก็ไม่มีใครเขาทำกันเนาะ อันนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะคะ แต่ก็ลองดูผลกันหน่อยสิ เพราะว่าให้พี่ๆดูตรงนี้นะคะ พอถากหญ้าเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะมาใส่สารปรับปรุงดิน 2 แถวเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกันเลยว่า มันจะมีผลอะไรไหมกับรากทุเรียนของ ส่วนนี้ ด้วยการจัดการแบบนี้นะคะ ในฤดูฝนแบบนี้ ซึ่งสภาพต้นเขาก็ยังเขียวอยู่นะคะ หลังจากที่บางต้นในปีนี้ก็มีลูก แล้วก็ได้ตัดลูกไป หมดแล้วนะคะ เป็นการฟื้นฟู แล้วก็ทำใบเริ่มที่จะ ฟื้นฟูแล้วก็ทำใบ หลังจากนี้ค่ะก็คือพอใส่สารปรับปรุงดิน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะใส่ไปสารปรุงดินก็คือจะใส่เหมือน เราใส่ ปุ๋ยทั่วไปก็คือใส่รอบ ออกนอกทรงพุ่มนะคะก็จะเป็นสารปรุงดิน นี่นะคะเป็นเม็ด แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ไปรอบๆนะคะเพื่อเติมอาหาร แล้วก็ปรับปรุงดินให้กับ ส่วนนี้ไปก่อน อันนี้เป็น เหมือนการลองผิดแล้วก็ลองถูก ไหม ก็ไม่ทราบได้ว่าอันไหนถูกหรืออันไหนผิดนะคะ อันนี้ลองให้ดูเลยว่าการถากหญ้ากับการ ทำหญ้าให้ สั้นนะคะโดยที่ไม่โดนรากทุเรียนเนี่ย อาจจะโดนน้อยกว่า ในแถวหนึ่งเนี่ย แถวไหนจะมีผลกับ ทุเรียนยังไงเผื่อพี่ๆมีประสบการณ์เนาะ ในการที่ ทำแบบนี้นะคะก็ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ ลูกชายก็ ไม่สนใจแล้วเนี่ย ไม่สนใจเลยว่าทำอะไรอยู่ หันหลังให้ด้วยงอน สงสัยหิวข้าวแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยหิวข้าวแล้วค่ะคนนี้ รอกินข้าวอยู่ อันนี้เราใส่สารปรุงดินไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ที่ว่า โอ๊ยถากหญ้าออกเนี่ย แล้วก็ใส่สารปรุงดินไปรอบ ทรงพุ่มเหมือนกันเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไร นะคะ ไม่อย่างนี้นะใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นการลองผิดแล้วก็ลองถูกไปด้วยนะไม่รู้อันไหนถูก หรืออันไหนผิดนะ เพราะบางที เราก็ไปห้ามความคิดหรือการกระทำของ เกษตรกร บางท่านไม่ได้ เราเข้าใจแบบนี้ แต่เขาอยากทำแบบนี้ ก็น่าจะเคยเป็นเนาะ ในส่วนของเกษตรกรรุ่นเก่าเกษตรกรรุ่นใหม่ เกษตรกรรุ่นเก่าก็มีหลาย ประเภทเหมือนกัน บางคนก็หาความรู้เพิ่มเติม แต่บางคนก็ <laughs> เอาความคิดของความรู้ดั้งเดิมที่เคยทำมาแต่บรรพบุรุษนะคะมาปรับใช้ในต้นทุเรียนที่เป็นเขาเรียกทุเรียนที่เอาใจยากนะ ต้องดูแลดั่งเจ้าหญิงแบบนี้นะคะ อันนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพื่อให้เป็นข้อมูลว่าให้ดูว่าความจริงแล้วเนี่ยอะไรผิดไหมในการทำแบบนี้หรืออะไรถูกไหมในการทำแบบนี้ หรือมันพอทำได้อยู่ เพราะว่าเข้าใจว่าการทำแบบนี้ของเกษตรกรเนี่ยที่ถากหญ้าออกเนี่ยเขาต้องการให้หญ้าเนี่ยงอกช้า แต่เขาก็คิดว่ารากทุเรียนนั้น อันนี้สอบถามมาแล้วนะคะ ว่ารากทุเรียนนั้นก็มีแหละก็โดนบ้างแหละ แต่มันก็ไม่เป็นไร จริงไหมไอ้คำว่าไม่เป็นไร <laughs> เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนี่แหละ จะตายหรือจะรอดต้นนี้สวนนี้จะเป็นยังไง เพื่อต้องการที่จะให้หญ้าเขาเตียนที่สุดเขาก็ทำแบบนี้ แต่บางสวนก็ใช้วิธีตัดเอา ซึ่งที่เห็นส่วนหญ้าส่วนมากก็ตัดหญ้ากันเอาเนาะแต่มันก็จะขึ้นไวหน่อยเขาก็จะมีวิธีหนึ่งนั่นแหละ ลองดูนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้จากลูกเกษตรลุยสวนนะคะสวัสดีค่ะ